นาตาลีเผยภาพสะเทือนใจแต่งกายมิดชิดเพื่อจะอุ้มลูกสาวเพียงแค่ 15 นาทีค่ะ หลังจากที่ฟุกเกิกพลออกมาประกาศผ่านทาง IG ส่วนตัวตามที่ทุกคนทราบกันดีก่อนหน้านี้ ทางด้านนาตาลีเจียรวนนท์ภรรยาสาวก็เป็นห่วงมาก โดยเฉพาะลูกสาวอย่างน้องนาตาชา ที่ยังเล็กๆอยู่ด้วยล่ะค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแฟนคลับเองก็ส่งกำลังใจให้กับทางครอบครัวมาโดยตลอด และหวังว่าน้องนาตาชาและคุณนาตาลีจะปลอดภัย แต่เพื่อความปลอดภัยก็เลี่ยงในการถูกเนื้อถูกตัวลูกสาวให้ได้มากที่สุดค่ะ และเพื่อความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็จะต้องสวมชุด และหน้ากากเวลาที่มาอุ้มลูกสาว ถือว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วรู้สึกเศร้าจริงๆ แต่ล่าสุดนี้นาตาลีก็ออกมาเผยภาพดังกล่าวพร้อมกับระบุว่ากำลังใจของแม่ดีใจมากหลังจากที่ไม่เจอกันเป็นวันๆ วันนี้ได้เจอได้อุ้มแค่ 15 นาที เป็นนาทีที่มีคุณค่ามากๆ ได้วิดีโอคอลให้พ่อเห็นหน้าหนูด้วย ขอให้พ่อไม่เป็นไรมากนะลูก ตราบใดที่ผลยังเป็นลบทั้งคู่ แม่จะมาเจอหนูได้วันละนิดก็ยังดี ขอให้ตรวจครั้งต่อไปเป็นลบด้วยเถอะ หนูจะได้ปลอดภัยและแม่จะได้มาเจอหนูได้อีกหนึ่งความรู้ที่อยากจะแชร์ก็คือ น้ำนมต่อให้แม่เป็นโควิดก็สามารถเอาให้ลูกกินได้นะคะ น้ำนมแม่มีประโยชน์จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูก โดยปั๊มเก็บไว้ส่งให้ลูกทาน คุณพยาบาลบอกว่าหนูทานเก่งมาก เป็นพลังให้แม่ต้องแข็งแรง กินเยอะๆ จะได้มีน้ำนมให้หนูนะ ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ ต่อให้ผลเป็นลบทั้งคู่ก็ต้องใส่ชุดมิดชิด รัดกุมป้องกันความปลอดภัยให้ได้มากที่สุด ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ